นมัสการครับปู่ครับ
เออเจริญพรเจริญพร
เอา จังไหนก็ปู่ก็มา ได้แล้วว่าที่อันนั่นน่ะได้แล้วที่ไอ้ เลขน้องแมวบ่ปู่
เออ
คือว่าสิมาเฮ็ดวันอังคารหรือว่าจังไหนหรือว่าจังไหน
ปกติร่างคาดหลาก็เจ้ามาเดี๋ยวว่าก็เจ้า ไม่ยามเนี่ย
โอ้เพิ่นมายาม
เออคนถึงแล้วคนก็ไม่ยามมึงเอาคนก็ ตอนนี้ก็เลยแต่คนมันว่า แต่ผู้เฮ็ดแต่เอาไปตั้งเนี่ยไปซื้อรถนะ
ครับผม
มันต้องเก่าเนี่ย
คนละเจ้า
มันก็บ่อยไง
โอ้แต่ว่าเป็นน้องแมวคือกัน
หมอแมวมันดูได้กรอบเลย
โอ้ เปลี่ยนไหนล่ะบัดนี้เฮ็ดแล้วนะปู่เป็นเลข
นะ
เลขงามบ่ฮู้ใด
โอ้แมว
ครับ
เฮ็ดแล้วแล้ว เอาตรงไปไหนเราตรง ตรงกันตั้งตั้งไล่ไปแล้ว
โอ้ปู่ตีตัวเลขจับคู่จับหยังให้แล้วไปซั่น
จับไปเรียบร้อยแล้ว เก้า โอ้หนึ่งเก้าแปด
มันมีเลขจักตัวปู่ได้เลขจักตัว
สามตัวตัวนี้ได้สามตัว
อ๋อวันนี้ได้สามตัวเอ้าคือดีแท้บัดนี้เนาะบ่ต้องตีหลายความตัวนี้ ได้หนึ่งได้เก้าได้แปดเลยบ่ปู่
มันอันมันก็ยังเลขหาก็มีนะพวกนี้ได้หันก็ได้แต่ว่ามันเป็นขีเทียนออกมาก็น้อยออกมาน้อยนึงนะ
โอ้
มันเปียดออกมาขีเทียนเปียดออกมาที่จริงมันเป็นเลขเก้าเด้
โอ้
พอดีขีเทียนแม่มองที่สุดแม่ขีเทียนมันเลยแตกเปียดออกมาแม่
โอ้
เลยเตีย หนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดห้าเป็น
โอ้หนึ่งเก้าแปดกับหนึ่งแปดห้าเป็นซั่นติบ่ปู่
กัน เออบัดนี้สองตัวก็เตียว ห้าแปดตอนนี้ละ
บ้าบ่บ่แล้วเลขแปดหนึ่งแปดนั่นนี่คือมาแห้งเถอะเนาะเนาะ
โอ้ยมาแห้งปล่อยก้อนหมูเหรอเนี่ยปล่อยอันเก้าหนึ่งแปดเลขกันหกตัวเนี่ยเลขหกตัวปู
ครับผมครับแม่นอยู่
ไม่ได้หันละ
ครับผม
ปล่อยก้อนหมูแต่เอาไปไหนมาแห้งมาทำกันบ่ไปยังบ่ไปยังมันมาทำกันมันพอสูตรมันเข้ากันเนี่ย
อืม เฮ็ดจังไดติ
เออ
อืม
เออว่าผมก็เจ้าว่านี่ก็เจ้าว่า เรียกน้องพุ่มเดี๋ยวนี้ ทุ่ม แม่
อะไรก็ปู่ ว่างใดก็ปู
ฮะ
ว่างใดก็บ่ได้ยินบางหนึ่งค่ำบางหนึ่งมันตัด
ตรงนี้เขาเจ้าก็หู้ได้ว่าเรียกกันน้องพุ่มมัน วันว่านเขาเจ้ามันก็ของก็ของปูมาสั่น
อืมครับ
แต่ของปูนี่มันมันเข่าสามตัวมันเข่า แปดศูนย์เจ็ดเลยเนี่ย
อืม
อันเรียกกันหกตัวปูหันมันได้หนึ่งงวดงวดที่ผ่านมามันได้หนึ่งมันได้ว่ามันได้หกหนึ่งเก้า
ครับ
แปดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะ
ครับ
ปูก็เรียกว่าศูนย์เจ็ดกับสิบเก้าละ
ครับ
ใครที่ไปจับกับคนนั้นก็ยังซักก็เขาก็เจ้าก็ซื้อซัก เสียง
ครับ
ตู้มา
ครับ
เมารถตู้มา
อืม
ไม่เจ้ากับรถเปียกผู้อื่นกันรถเปียกมันขี่ไปขี่มันบ่คือเพิ่น
ครับ
มาเจ้า มาถวายอาหารหมาอยู่โอ้ยแต่มันก็เจ้าว่าเขาเจ้าเบิ่งเงินบุญนำโชค เบิ่งน้องพุ่ม
อืมอืม
น้องพุ่มตัดศูนย์เจ็ด
ครับ
คือว่าพระเจ้าซื้อลอตเตอรี่ผู้ละร้อยผู้ละร้อยศูนย์เจ็ดถือมันมาลงลาง
อืม
ทั้งเขาของปูพร้อมมันนี่
อืม
เลยไปซื้อใต้ดินไว้เด้อเขาเจ้าลึงค่อยได้ผู้ละเสียง
ครับ
อืมครับคนสิรวยเนาะคนสิถือก็
โอ้ยคนที่รวยมันช่วยบ่ได้เด้
ก็เลยมาก็เลยมาว่า จะพยายามมันตั้งคนตั้งเทียเลยหนูก็ถือกลางๆก็ไปปูก็ว่ามีเวลาปูก็ตั้งเป็นเบาหวานนะเนาะ
อืม
ก็เลย มันก็เจ้าแล้วน้องแมวอยู่ในข้อเพิ่นน่ะเพิ่นเขียนข้อเพิ่นน้องแมวเพิ่นว่า
เขียนความมาอย่างดี
ค้าขายมันก็ดีว่าซั่น ค้าขายก็ดี
ครับ
อืม ขาย ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วมันเลยได้หนึ่งเก้าแปดก็เลยมักเก้าแปดนี่ละ
ครับ
ของปูก็เรียกว่านี่ก็เจ็ดสองศูนย์ เก้าหนึ่งแปดนี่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 มันเข้ากันแล้วเก้าแปดกับเขาหนึ่งแปดกับเขาวัด
ครับ อืมนั่นเห็นบอลมีทั้งหนึ่งทั้งเก้าทั้งแปดมันก็วนเวียนกันอยู่นี่แหล้วเบาแล้วก็ได้น้ำปูเนาะ
เออ เออไอ้วนอยู่นี่มันเข้ากันแล้วมันเข้า แต่ที่ว่าแต่แค่นี้เดี๋ยวนี้นี่ก็เจ้าไปสายซื้อแปดเก้าของน้องพุ่มนี่ผู้ละร้อยผู้ละร้อยนี่โซ่สั่งกันเนี่ย
โอ้ <laughs> โอ้ยน้องภูมิยังบ่หยิบลอตเตอรี่
มันว่าบอกฟังเนี่ยปูท่านพูดได้ว่าน้องพุ่มบอก
น้องภูมิยังบ่หยิบลอตเตอรี่เด้ครับมื้อนี้ว่าสิเข้าไปหามื้อนี้นะ
ท่านพูด นะเพิ่นถ้าจะพูดนะว่าน้องพุ่มบอกเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมาบอกฟังก็สิหูเพิ่นมาว่า
ครับ
อืม
จับคู่ด้วยบัดนี้ปูจับคู่ด้วยเรียกน้องแมวเฮาน่ะ
ฮะ
เรียกน้องแมวเฮาจับคู่ด้วยปู
จับคู่กะ จับคู่สามตัวกะ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งห้าแปด
หนึ่งเก้าแปดแล้วก็หนึ่งห้าแปด
สองตัวกะ เออสองตัวนี่ก็เอา เก้า แปดห้าแปดหนึ่งแปดเท่านี้ละ
เก้าแปด ห้าแปด
มาในวงกลม
หนึ่งแปดเอาวงกลมปูวงกลม
หนึ่งเก้าแปด
วงกลมหนึ่งเก้าแปดโอ้ตัวเน้นเนาะ
ตัวเน้นมานี่ก็เก้าแปด
เก้าแปดตัวเน้นเนาะปูเนาะ
กับกับหนึ่งแปด
ครับหนึ่งแปดเอากำลังสิครบตัวตัวแล้ววงอีกสักเพียงห้าแปดก็ได้
เอา มาวงเหรอ <laughs> ปล่อยมันเลยไอ้รถเป็นตัวรองนะ เป็นนางร่องกับเพื่อนนางรอง
อืม
แต่มีเพื่อนนางรองอยู่
โอ้สิได้แวะไปหาปูอยู่หรอกหาโอกาสหาเวลาอยู่ปูสิได้ล่องไป หาทั้งปูทั้งปุ่นอยู่
โอ้กันมาต้องเอาเนี่ยมาเห็นน้ำพร้อมเนี่ย
โอ้ยว่ามีแนวเฮ็ดก็ว่าเป็นหยังดอกก็ไปกราบไปไป นมัสการปู่ไปสละ
เออมากก็ดีกันมาเพิ่งเมื่อแย่งเพิ่งเรียนน้ำ ได้ กุ้มมกกุ้มใจโอ้อยู่นี่อยู่ผู้เดียวสบายคืออย่างนี้
ครับผม
ผมว่าก็หมาสิบสองตัวเดี๋ยวนี้มันตายไปแล้ว
ครับผม
ตะกี้สิบแปดตัวมันตายไปแล้ว
อืม
เป็นโรคว่าหันเป็นโรคขี้ตาโรค ก็นี่เราโยมพ่อกับมันใจ มันใจเก้าแปดละบาท
ครับผม
มันใจเก้าแปดกับหนึ่งแปด
มั่นใจเก้าแปดกับหนึ่งแปดเอาเก้าแปดกับแปดเก้าน้ำก็อย่าลืมหนึ่งแปดกับแปดหนึ่งน้ำก็อย่าลืมนะปู
เออนี่ครับมาเที่ยๆเลยเพราะว่า มันเป็นเป็นกะติกะติกันฝันเกี้ยวอยู่ไหมเป็น
ฝันว่างไหนล่ะปูล่องเว้าสู่ฟังนะเปียง
เป็นช่วงคือ อืมเป็นช่วงๆคืออยู่
ฝันว่างไหนล่ะปูเว้าสู่ฟังแน่ครับ
ว่าฝันนั่นตอนแจ้งนี่นะ พอเราไปใส่เบ็ดหลังเดียวนี่ ได้ปลานี่มันมันคาบหางกันขึ้นมาเป็นแปดตัวไหม
โอ้
เบ็ดกับง้อๆคือเลขเก้าแล้ว
อืม
เจ้าที่ว่าเป็นเจ็ดที่เหรอมาเป็นเจ็ดดอก
เบ็ดวะปู
เจ้าป่าจับไม่ได้ป่าก็ว่าป่าอย่างนั้นทำไม่ได้
โอ้ก็เลยคือคือว่า
ไอ้อยู่ว่าน้ำกันน้ำน้ำเบ็ดน้ำเอามีหลังเดียวแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่เรามา ตีเขาตอนมูเลยกับเก้าแปดเนี่ย
ครับผม
เขากันแล้วเลขแต่ว่าอยู่นี่เขาก็เจ้า พุทธโยมมันโยมเชียงใหม่สุบนถือผู้ละแสนผู้ละหกแสนเป็นทั่วมานี่ จัดบักคักแล้ว
ครับผม จัดเก้าแปดแปดเก้านี่ที่
จัดตัวไหนที่ เก้าหนึ่งแปด เพิ่นเพิ่นหยามเนี่ยเพิ่นเวลามันถึงสามตัวมันอยู่ข้างล่างมัน ภาพ
อืม
ทางเลขนี่เก้าเก้าหนึ่งแปดนี่ทั่วมา เก้าหนึ่งมารับเลยว่าท่านเจ้ามือ
ครับ ครับ
เอ้ยเขาอยากถึงสามตัวแล้ว
ครับ
สามตัวแตกไหม
อืม โอ้คักอยู่กันวางสันเนาะปู่เนาะ
เออผู้เจ้าผู้คักอยู่ซอยญาติโยมพระเจ้าปลดหนี้ปลดสินหลายอยู่แล้วข้าเจ้า กับโอ้ยโทษมาถึงไห้ถึง ดีใจ
ครับ
โทษหลายอยู่แล้วก็คุณโทษมาแต่ว่าปูน ตอนนั้นปูกับมิตรชาติไปหากวดตาผู้ใครได้รับมันก็ไปเอง
ครับผม
เป็นเวียกเวียกหลายผู้เดียวไม่เวียกหลาย เจ้าเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เจ้าวะถูสาราเจ้าวะปวดใบไม้หาฟืนเนี่ยบัดหาฟืนมาดังไฟอีกบัด
ครับ อืม
โอ้ย นี่ตาเขาไก่ไก่วนเนี่ย
ครับ
แต่มา ก็คือรถยกพอก้อนมึงก็นะ
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆปู่
อืม
แต่จังว่าอ้าวปู่โทรมาหยังแต่เช้าจะเนาะเฮ็ดแนวใดไว้อีกเนาะบัดนี้ว่าสิหรอกว่าเรียกน้องแมวเขาก็เอาเอาแต่เหิงล่ะปู่
เมื่อวาน
โอ้เอาเมื่อวานนี่ติ
ก็เลยเออก็เลยเกี่ยวมาฮอดสี่ทุ่มก็เลยนอนหลับก่อนก็เลยบ่ได้ส่งให้ผู้ใดผมก็ส่งมื้อเช้านี่
ครับผม เอา ก็ว่ากันไปซะแล้วเนาะปู่เนาะ
เออแล้วมนุษย์จะ บ้านวัดวัดข้าเนี่ยยิ่งว่าใครจะโทรมาแล้วว่าเสียเงินห้างมาดิ
โอ้วันอังคารที่ฮอดนี่บ่ปู่
เออวันแล้ววันคาดสิวัน
เอาเอามาก็เอามาตัวบอกว่าฟัง
เออเอามาเบิ่งมามาเฮ็ดเบิ่งมันขันมันเข้ากันจัดแล้วเนาะ
อืม คือ ครับผม
เออ
เอาเอากันเนาะปู่เนาะ
เออเจริญพรเจริญพรโยมพ่อ
ครับผมขอบคุณปู่หลายๆครับผม
เอ อมีความเจริญทุกทั้งแอบขี้ทั้ง โยมพ่อน่ะมี ตกมีลาภกันตัวหนาตัวตากันละ
สาธุ
บุญเขาพรรษาแล้วก็เฮ็ดบุญเด้อโยมพ่อเด้อเฮ็ดบุญเขาพรรษา
ครับผม
เออ ตักบาตรตั้งยังบุญเขาพรรษาเอา อานิสงส์
ครับผม
อธิษฐานให้มันถือตลอดพรรษาวางสิ
ครับผม
ให้มันสุข เออเอาเจริญพรเจริญพรนะ
ครับผมสาธุ